ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี
ไอ้ บอกตรงเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ยังไม่เคยโดนเลยว่ะ
เฮ้ยพูดจริง
จริง
พี่ไอสวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องเอ็ม
สวัสดีครับ เฮ้ย อยากได้อ่ะ อยากโดนอ่ะ โดนคนนี้อ่ะ โดนคนนี้เลย
ซ้ายก็มีคนจองขวาก็จูงมือกันฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไปคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันไม่มีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว จะรอจะใช้ทั้งสองคน ยิ้มเขาก็มี